มีปะมีปะมี
ไปที่ห้องอะไร
แต่ปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวเสียง
<laughs> ปิดไปก่อนเดี๋ยวเสียงเข้า
สิ่งเด็กแว้น
เสียงอีกแหวนเข้าเหรอ
เฮ้ยมึงไม่เปิดอ่ะเปิดไปดิไม่มีใครว่าอะไร
กูเปิดไม่ได้กูกลัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ test ใหม่ครับผม test ฟังเสียงเพื่อนๆในห้องหน่อยนะครับ
เฮ้ยมึงไม่เปิดอ่ะเปิดไปดิไม่มีใครว่าอะไร
กูเปิดไม่ได้กูกลัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ test ใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
test ฟังเสียงเพื่อนๆในห้องหน่อยนะครับ
เฮ้ยมึงไม่เปิดอ่ะเปิดไปดิไม่มีใครว่าอะไร
กูเปิดไม่ได้กูกลัว
สวัสดีครับ
กูเปิด
เสียงปกติอะไปฟังให้หน่อยดิ
ไลฟ์แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ในไหน
บ้านแดง
โอ้เชิดผมเปิดติ๊ก
โอ้ โอ้โอ้เชี่ยเฮ้ยพี่ดูมันใช้คำดิสวัสดีครับดีครับสวัสดีครับ
ติ๊กติ๊ก ไม่โอนก่อน
เฮ้ยพี่ดูมันใช้คำดิไอ้เหี้ย oh god oh god ว่ะเชี่ย oh god ว่ะ
ผมยังไม่จบกับพี่ข่าวนี้นะครับ สรุป
อะไรวะ
พี่คอสเพย์หรือเปล่า
ไม่เคยครับ
พี่คอสเพย์ไปก่อนหม้อหุงข้าว
ไม่เคยครับเออมันดูดิมันพยายามทำตัวให้ตลกอะพี่ <laughs> แล้วมันเนี่ยมันอยากได้ซีนจัดอะ
พี่เคยดู My Mate Nate ไหมครับ
ไม่
เคยดูครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
อ๋อโอเคครับไม่เคยนะ
นกอินทรีนกอินทรีนกอินทรี โอเคน่าจะได้แล้วหวัดดีแป๊บนึง โอเค1 2 3ไลค์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้กี่คนแล้วเอ่ย สวัสดีครับสวัสดีครับแตงโมแตงโมแตงโม <laughs> ใช่ไหม <coughs> โตเกียวกรูครับพี่บอยส์ เปิดตู้ไหนนะเปิดตู้น้องคนนี้หรือตู้แตงโม
เอาเลือกตัวที่ชอบสิครับ
กระดานหรือแตงโมครับน้องเบล
เลือกตัวที่ชอบเลย
อะไรนะ
เลือกตัวที่ชอบเลย
แต่ผมรู้สึกว่า
โอ้ ย
เอ่อ JR เก่งกว่า
หุบปาก
พี่บอยไม่มีข้อมูลเชิงลึกหน่อยเหรอ
หุบปากบอยหุบปากคุณเพิ่งหลุดมาคุณไม่มีสิทธิ์มีเสียง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม13คนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับตู้ blue archive นะผมกระดานหรือแตงโมนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับตัวของอาเบลแล้วก็เพื่อนๆใน Discord นะครับผมมาช่วยผมดูด้วยนะครับผมว่าผมจะเกลือหรือไม่นะครับผมเพื่อที่จะซ้ำเติมผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในห้องดิสด้วยนะครับผมโอเคครับมาครับเราจะเริ่มตัวของจากน้องแตงโมกันนะครับผมว่ากี่โลผมถึงจะได้นะครับไปครับ10โลแรก เฮ้ย ได้ไหม
นั่นแหละ
นั่นแหละอะไรวะไอ้แม่งแช่งกูก่อนที่แม่งแช่งกูก่อนที่กูจะแบบกดได้ซ้ำอ่ะแม่งมันแค้นมันแค้นไอ้นี่มันแค้น
โอเคไม่ต้องพิมพ์แล้วพูดแม่งตรงนี้เลย
เออมึงอะไรพี่เขี่ยวกูตรงนี้ได้ไหมล่ะ ปะหมีปะหมีปะเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็20ก็มาแล้วอะครับบางบอย
น้อง
ผมกด20ทีก็มาแล้วอะครับบางบอย เฮ้ยไม่ใช่
เรียบร้อยหลุด
เฮ้ย
หลุดครับหลุดครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ยังชั่ว เฮ้อ
โอ้ โห แต่ไม่เป็นไรผมยังได้ทองภายใน20อยู่นะครับไม่เหมือนบางคนแถวนี้นะครับผม
เดี๋ยวคลิปมันจบเร็วไปไง
เอ้ยจริงเหรอ
เออ
มึงว่าสาวๆชอบกินกุ้งปะมึงวาดกุ้งดิ
แป๊บนึงโอ้โหเหี้ยกูเขียนบะหมี่ไปแล้วบะหมี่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 
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่มาเลยอ่ะเออโอ้ยดูเขาแช่งไม่หยุดเลยอ่ะ
นะ โกรธโกรธโกรธ
เขาเอาไม่หยุดเลยอ่ะ กุ้งหน้าตาเป็นไงวะ
เออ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 
พอมีหนวด
ต้องถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งโชว์มันจะต้องไอ้นั่นแหลมๆหน่อย
ไฟแหลม
เมื่อกี้
เขาแหลมๆเขาแหลมๆ
กุ้งอ่ะมันหันขวาใช่ไหมลองหันซ้ายดู
อ๋อได้ครับบางบอยผมจะเชื่อที่บางบอยพูดทุกอย่างเลยครับ
ๆถ้าหันซ้ายไม่ได้หันขึ้นข้างบนนะ
เอ้ยกุ้งหรือตัวอะไรโอ้ย
มาให้ทุกแนวเลยไหม
40โอ้ 40มันเกลือสุดๆไปเลยแต่ไม่เป็นไรมันยังมีคนหนึ่งที่มันเกลือกว่าผม
อันนี้ไงได้น้องแล้วเนี่ย
โอ้มึงโง่หรือเปล่า เฮ้ยมึงเล่นเกมนี้จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยไอเดวันฮะ ไอเดวันฮะ
เออเออคุณเล่น
ขอโทษครับขอโทษครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ยเออ
กูลองบะหมี่ดิ
ขอโทษครับขอโทษครับตกเมตาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มา
เดี๋ยว
เฮ้ย
มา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 
thank you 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 มาปะ เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
อ้า
บอยบอยบอย
<laughs> สัตว์ร้ายออก
Thank you thank you thank you
ล่ะ
แน่จริงเปิดเตอาดิ
เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้ ไม่ต้องแน่จริงหรอกครับอย่างน้อยๆผมก็ดีกว่าไม่ได้ ออกแล้วออกแล้ว
ไอ้เหี้ย
กด50ออกเลยออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ตัวแล้ว
แขน
แขน
มาดูดิเด็กอายุ22 ปีเกี่ยวผู้ชายวัย25 กว่า ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
กด กดถึง110อ่ะกดถึง110
ป้าครับผมอย่างที่พี่เพื่อนผมบอกนะครับผมยังมีโอกาสอีกประมาณ50นะครับผม แล้วผมก็ได้ตัวของ
นะกดอีก 110มันเป็นเซตอะไรหรือเปล่า
เบิ้มไปแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาเอาตัวของ CR นะครับ CR ใช่ไหม นกกระดาน
ใช่ครับเตะครับ
กระดานไปลูก
แต่เมื่อกี้เปิดผิดตู้นะเมื่อกี้เหมือนไอ้
จริงเหรอครับไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับ
ตู้อาฟ้า
ไอ้เหี้ยมันเปิดได้แล้วมัน
กระดานไม่ออกกระดานไม่ออก
หยุดไม่อยู่แล้ว
มันจะไม่อยู่แล้วมันจะไม่อยู่แล้วก็ไปปิดตู้ครับ
ไม่เชื่อลองย้อน คลิป
หยุดไม่อยู่แล้ว
ปิดตู้ครับปิดตู้ครับ ใครออกเมื่อกี้ใครออก
เหมียวออกไปแล้ว
ไอ้แม่ทัก
เหนียวอยู่
อ๋อเหมียวยังอยู่นี่หว่าเอาพี่อ๋อ
มาด่ากูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเช็คให้เขาหน่อยเผื่อว่ากดผิดตู้จริงๆนี่ ผิดตู้ผิดตู ผิดตู้
โอ้ยเหี้ย
80ครับ80 80อันนี้เมื่อกี้กระดานไม่ออก CR ชอบอะไร CR ชอบไอติมใช่ไหม อ้าวไอ้เหี้ยตายกูเปิดไซเรนกันหมดกูวาดเซนเซแม่งเลย นี่ เซนเซโชว์ครับ บิ๊กเบิ้มครับบิ๊กเบิ้ม
คุณเสโช
โอ้ไม่ออกไม่ออกอูพี่บอยยังได้เยอะกว่าผมเลยพี่บอยได้ลุงตั้ง3ใบอ่ะเฮ้ย
กุ้งใส่สูตร
หนีกู หนีกู
อืม
หนีกู
เฮ้ยพี่เอ็นเวิร์ดไม่ได้นะ
ผมพูดว่านีกู
เฮ้ยอย่า
เน
อ๋อ
นะ
ครูที่แปลว่าอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย six seven ตั้ม six seven
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ออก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 
ตั้ม six seven เปล่า
ตั้มตั้ม
ฮะ
six seven ตั้ม six seven
เออ six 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 seven six seven เลขประจำตัวของกลุ่มเรา
six seven เปล่า
อย่าอย่าอย่า
โอ้โหอะไรเนี่ย
six seven เชี่ยอะไรวะ
six seven six seven six seven 100 ครั้งไงเออไม่ออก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 
อย่านะอย่านะ
ไม่ออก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 อ่
โนนะโน นะ
โอ้
อ้อไม่ออก
ะ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่แย่นะ
โอ้
คุ้ม
ไม่แย่ไม่แย่
โอ้
เก่งเก่ง
คุ้ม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 
น้อง น้อง พี่บอยพี่บอยผมได้ลุงเท่าพี่แล้วพี่บอย ทำยังไงดีทำยังไงดี
เชี่ย
โคตรมัน
ถึงกูจะร้าย
พี่บอยยอมไหมพี่บอยยอมเปล่า
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
พูดงี้เดี๋ยวเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่ายอมดีวะอย่ายอมดิ
เฮ้ย อย่ายอมบอยอย่ายอมข่อยจะแจ้ง FBI พี่คิมเงียบไปแล้วอ่ะพี่คิมไม่เคยเห็นด้านนี้อ่ะ
ไม่พี่คิมไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่แล้ว
พี่คิมไม่อยู่แล้ว
โหผมมีสอ
คิมร้องไห้พอนะเอฟสิบนี้พอนะ
พี่คิม
งด้านอ่ะปีศาจ กับนางฟ้า six seven อ่ะโอ้ยโอ้เกลือ
โอ้โหใครยังชั่วเฮ้อ
โอ้เกลือ
เฮ้อ
เฮ้ย
เอาไอ้ดีครับหลวงเบล
พอแล้วเดี๋ยวมันก็แจก
โอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ออกไม่ออกไม่ออก เหนื่อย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 
เอ้าอย่างน้อย
เหนื่อยเนี่ยกูว่า
อย่างน้อยมึงก็ออกแล้วอะแต่มีบางคนที่ไม่ออกอ่ะ
โอ้
เฮ้ย พลาดพิงถึงใครหรือเปล่าครับพี่
คุณพาดพิงอ่ะเขาแจกทุกวันเลย
คุณพลาดพิง
กูหมายถึงกู
เหรอครับวันละ10 โลเลยเหรอครับ
ถึงใครหรือเปล่า
กูหมายถึง กู
Why not both ไม่ออกไม่ออกไม่ออก พูดคำว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวครับลุงครับคนดูใหม่ผมเริ่มดูบาร์ ผมเริ่มเล่นบัวไคดีไหมครับไม่ดีครับแตงโมครับแตงโมใช่ไหมแตงโมได้แล้ว
ไม่ผม
<coughs> Yes King <laughs> ฝั่งเข้าเจอลิงหลุดออกเลยครับออทิสติก <laughs> เกลือวาดกระดาน เจอไว้วะครับอย่าดึงฟ้าต่ำอย่าทำหมีแตก แน่นๆเลยครับ ไม่ออกไไม่ออกไม่ออก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้ด้วยนะครับผมในที่สุดผมก็ได้ตัวของ น้องแตงโมแล้วนะครับผมกดไปประมาณ 110 โลใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วก็เขาจะมีแจกอีกเรื่อยๆนะครับผมแจกกี่ แจก10 โลใช่ไหม
ใช่
ร้อยครับ
แจก100เลยเหรอครับ
แจก 100ครบครบเลย
แจกร้อยครับ
ครบเลยใช่ไหมครับก็คือผมต้องล็อกอิน10 วันเป็นแรก100ใช่ไหมครับ
ไม่ถึง10มั้งน่าจะ7ไม่แน่ใจอะ
อ๋อ70
ต้องรอดู
แบบ
แต่ยังไงเขาแจกทุกวันใช่ไหมครับ
คือยังไงอะ
ก็
ใช่ครับ
มัน
แ
ยังไงยกตัวอย่างไงเดียว
ล้วมันแปลว่าอะไรครับทุกคนแล้วมันแปลว่าอะไรครับ ผมได้ทั้ง
ก็การันตีฟรี
ผมได้ทั้งน้องแตงโม
โอ้โห
ผมได้ทั้งน้องแตงโมทั้งน้องกระดานนะครับผม ไม่ออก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  มันมีไอ้ผมจะเล่านิทานให้ฟังมันเป็นนิทานของชายคนหนึ่งที่ไม่ออกไม่ออกไม่ออก เขาเข้ามาในไลฟ์เขาบอกว่าเขาจะเปิดหลังผมแต่เขาเหมือนเขารีบอ่ะเขาเลยเปิดก่อนแล้วพอทีเนี้ยเขาเปิดก่อนใช่ไหมเขาได้ลุงมา3 ตัว แต่3 ตัวนั้นอ่ะไม่ใช่ตัวหน้าตู้เลย แต่ก็เข้าใจแหละครับว่าเดี๋ยวเขากดอีก100 โลที่เขาแจกฟรีแต่ผมอ่ะ กด110 โลแล้วผมได้ตัวหน้าตู้เลยไง
ก็เป็นธรรมดาครับแต่ว่า
เฮ้ยพี่รอพี่ผมไม่ได้พูดถึงพี่ผมเล่านิทาน
ผมได้ อะผมก็แค่พูดเฉยๆว่า
อ๋อรอโอ
พูดลอยๆนะพูดลอยๆก็อย่างน้อยไอดีผมก็มีซาโอริอะครับ
เค แล้วหลังจาก นั้นอ่ะพี่ผม นิทานชายคนนั้นอ่ะเขาทำยังไงคุณรู้ไหม เขาแบบนอนแผ่ร้องแอแล้วแบบไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไม่ใช่หรอก
จำไว้นะครับผม ให้ทุกแก่ท่าน
ไอดีคุณไม่มีซาโอริอะ
ทุก ให้
ขยี้
ทุกแก่ท่านทุกนั้นโดนกูซ้ำ
<laughs> ขยี้ขยี้ชี้
2 ปี 4 เดือนทนายบอกคุ้มไม่คุ้มอะไรสาวๆรอตัวสิครับ นี่คุณดูความสวยความน่ารักความเป๊ะเนี่ยผมไปดูก่อนในคลังผมนะครับ
แต่คุณไม่มีซาโอริอะ
จริงเหรอครับพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงครับ
เฮ้ย
เปิดซาลิช่วยน้ำอยู่ไหนเบล
นี่ไงอยู่ในนี่ไง
นี่
ไม่ออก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 
โอ้ยเชี่ย
อ่าเป็นร่างปกติครับร่างปกติ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็หลุด
เห็นละ เดี๋ยว
แต่ดีกว่าผมไปหลุดแล้วโดยที่ไม่ได้หน้าตู้ครับ
เซาลิมันมีกี่ร่างกันแน่เนี่ย
ตอนนี้มีสองร่าง
อ๋ออ๋อหมายถึงตั้มไม่ได้ร่างปกตินะ
พี่ ได้คุณพี่ได้แฝดคนพี่คนน้องหรือยังครับพี่บอย
อ๋อก็ได้ครบแล้วอะครับก็
โอ้ดีเลยครับ เพราะว่าพี่ไม่ออกไม่ออกไม่ออกตัวล่าสุด
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ข่าวดีชุดว่ายน้ำนี่กลุ่มคนเปิดได้ใช่ไหมเตยตามปะ
หุบปากหุบปากได้ก็คือได้
<laughs>
ไม่จำได้ว่าเบลอะเปิด
ในผม ขอดูความสวยงามของไอ้นี่หน่อยครับ
แอบไปเปิด
น้องคนนั้นชื่ออะไรละอยู่ไหนแล้ววะ อาซูมิใช่ไหม
ฮาซูมิฮาซูมิ
อาซูมิอยู่ไหนวะ
มันอยู่แถวบนสุดอะ
พี่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผมว่า
อย่าหลอกกัน อย่าหลอกกัน อาซูมิชุดว่ายน้ำ
ถ้าพี่อยากสวนตั้ม พี่ต้องถามตั้มว่ามีมิขู่ยังอ่ะมีมิขู่ยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่บอยยังไม่มีแล้วมิกูเนี่ย
โอ้โอ้พี่บอยโอ
แล้วมึงจะอวดกันทำแล้วมึงจะอวดกันทำไมวะ
้
ทุกนั้นคืน
จบแล้วจบแล้ว
ทุกนั้นคืน ทุกนั้นคืนตนน่ะไม่ออกไม่ออกไม่เอาเอาออก เอามันออกจากหัวผมที ไม่ออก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 
ประเด็นคือเขาไปเอามาจากไหนช่วยด้วย
ไม่กูทำเลียนแบบชายคนหนึ่งที่กูเคยเล่านิทานให้มึงฟังเฉยๆใช่ไหมเบล
จริงเหรอ
ใช่ไหมเบล
ครับอ้วน
เหมือนไหมเหมือนไหมกูทำเหมือนไหมกูทำเหมือนเขาไหม
เชื่อใครวะ
เหมือนจริง
โอ้ย
Holy shit what the hell ใหญ่มาก ครูทนอยู่ครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวของอาซูมินะครับผมจริงๆตอนแรกอ่ะผมตู้นี้ผมกะจะเฉยๆนะครับแต่ผมโดนไม่ออกไม่ออกนะครับผมก็เลย
โดนเช็คก่อนนะ
มาเปิดใช่ครับถึงผมจะไม่เปิดได้ CR กระดาน ชุดว่ายน้ำก็เถอะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีการันตีเอ้ยแต่ชุดนี้ซาโอริสวยจังเลย รอ rerun ครับรอ rerun
อ๋อชุดเดท
ขยี้ไม่หยุด
ชุดเดทเนี่ยลืมไปเลย
รอ rerun ครับรอ rerun รอ rerun เอาแล้วก็ประกาศหน่อยนะครับถ้าเกิดว่า9คนที่ดูอยู่ตรงนี้แล้วมีใครแบบอยากเข้ากิลบัวใครนะครับผมสามารถเข้าได้นะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อ
สังคมมานะ
ลง
ไหนครับ
ใช่ใช่สังคม
สังคมปะ
สังคมเดี๋ยวผมเอาไปทำเป็นคลิปด้วยไหนอยู่ไหนวะ
เออ
circle เนี่ยนะ
circle ใช่ใช่
สำหรับใครที่กำลังหากิลอยู่นะครับผมนี่มีกิล
ออกมาก่อนออกมาก่อนนะออกมาก่อนนะต้องออกมาก่อนนะ
อยู่ไหนวะ
ออกต้องออกคิวมาก่อน
คือยังไงนะ
ก็ circle นั่นแหละ circle นั่นแหละแล้วก็ไปกดที่รายชื่อแล้วก็หาชื่อตัวเอง
ไหนวะนี่ tama
ข้อมูลอ่ะ ข้อมูล
นี่ใช่ไหม
แล้วมันก็กดออกมา
ออกเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
เอาอย่างไซเคิลเหรอ
อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้
circle ของตั้มไง
อ๋อนี่ครับ
คือไม่ได้บอก
อ๋อ
ออกจาก cycle ของเรานะครับผมอันนี้จะเป็นประกาศนะครับผม
ไว้ อ่ะ
cycle ของเรานะครับ
แล้ว แล้วก็พิมพ์ว่าซากุระโซ
ทำไมต้องเป็นซากุระโซ
ก็
SOLD ป่ะ
เออ ใช่เอ้ยยูมั้ง
ซากุระ
SOLU
โอเหรอ
SOLU
โอโอแบบเก่าเหรอใช่ปะหรือยังไงหรือว่ายุหรืออะไร
แป๊บนึงนะ
ซากุระ SOLU ใช่ไหม ไม่พบ cycle อ่ะเบล
โซใช่วิญญาณไหมโซนี่แปลว่าวิญญาณใช่ไหม
มึงดูดิ
ถ้าวิญญาณ SOUL
SOUL SOUL
ใช่ U
ไม่พบ cycle ว่ะ มันมีตัวพิมพ์ใหญ่ปะ
มันพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีผลนะ แต่เปิดตู้นี้เสร็จเดี๋ยวตู้หน้ามันตัวจะเป็นเหมือนกันไม่เป็นไรครับ
จริงเหรอครับจริงเหรอครับ
ผมรอตัวหน้าก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดตัวหน้าให้ดูเลย
พี่ตั้มมีตั้ง 30,000นะครับ
เอาตัว L ออกเอาตัว L ออก
ว่าแต่ตั้มมีตั้ง 30,000ก็ชิวอยู่นะ
ไม่พบว่ะ ไอ้ 30,000
มึงพิมพ์ทีละตัวก็ได้พิมพ์ทีละตัวตั้มพิมพ์ทีละตัว
เจมไงเจมเอาไว้เปิด
ซา
S S S A K U
SAKU
R A
RA
ลบ A ออกตัวหนึ่ง
เอเบิล
S O U
HOU
S S S S
SOU
อ่า
ไม่พบไซเคิลว่ะ
อ๋อนี่แน่เลยเพราะว่าไอ้
ไอ้ล่ามันเพิ่งออกหรือเปล่า
เพิ่งออก
เอาเพิ่งออกก็เอาเป็นว่า
มามันต้องใช้เวลา 24 ชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาตัวของ clan อยู่นะครับผมแล้วก็ไม่มี clan เป็นตี้เป็นอยู่ไอ้นี่นะครับสามารถเข้าตัวของซากุระโซของพวกเราได้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวจะโดนพวกผมเช็คนะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาคุยในดิสได้ว่าแบบเฮ้ยพี่ผมอยู่
เหรอ
clan พี่นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเลื้อนนะครับ <laughs> คุณจะโดนผีเฝ้าดิสผมเตะนะ โอเคครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไลฟ์ไม่ออกไม่ออกนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมตอนนี้ก็16 นาทีแล้วตัดคลิปได้แล้ว ตอนนี้
เป็นการไลฟ์สั้นมากเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะซากุระโซของกูก็
ก็
search หาไม่ได้นะ
เดี๋ยวค่อยแปะทีหลังก็ได้
เออเอาเดี๋ยวค่อยทำคลิปอ่ะ
เดี๋ยว แปะกิวก็ได้เดี๋ยวแปะรูปกิวก็ได้
เดี๋ยวแปะรูปไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยเจอกันอีกทีนะครับผมตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ชั้นสูงครับชั้นสูงครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวก่อนไปไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เข้าใหม่แป๊บ